สวัสดีครับพบกับน้าแดงนะครับกบกระโดดเพชรบุรีมีนานานะครับ สอบถามว่าสายน้ำบานเนี่ย action เป็นยังไงนะครับ นี่ครับนะสายน้ำบานเรามีสองขนาดนะครับ มี สามจุดห้า เซนนะครับตัวนี้นะ แล้ว สองจุดห้า เซนนะครับเบ็ดสองโอนะท่อกาดนะครับน้ำหนัก ก็ตัวนี้ประมาณแปดกรัมตัวนี้ประมาณสิบกรัมนะครับนี่ นะว่า action เป็นยังไงนะครับอ่ะโอเค กับหมายนะครับนี่เดี๋ยวจะตีนี่นะครับคลองน้ำโล่งๆอย่างนี้นะครับ นะเดี๋ยวมาดู action เลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนานา ครับพบกับน้าแดงนะครับส่ายนะครับ ตัวนี้ส่ายน้ำบาน สองจุดห้า เซนนะครับนานานะรุ่นนี้มีสองขนาด สองจุดห้า เซนและ สามจุดห้า เซนนะเรามาดู สองจุดห้า เซนกันก่อน ปั่นไม่ต้องเร็วนะครับ ก็มีเสียงแอบมีเสียงนะครับตัวนี้นะ สองจุดห้า เซนเบ็ดสองโอนะครับ ปั่นสบายๆนะครับนะนะ นี่ครับดูอีกไม้หนึ่ง นี่ครับสาย สองจุดห้า เซนนะครับนะนะเดี๋ยวมาดู สามจุดห้า เซนกันบ้างนะครับ อ่ะ นี่ครับ สามจุดห้า เซนนะครับตัวนี้นะเหมาะสำหรับช่อนและชะโดเลยตัวนี้ วักน้ำมาเลยเลยนะครับตัวนี้ สามจุดห้า เซน สายน้ำบานน้ำหนักดีนะครับตีได้ไกล ตีเหลาได้นะครับตีช่อนได้ชะโดได้นะครับ สามจุดห้า เซน เบ็ดสองโอนะครับเบ็ดสองโอท่อกาด ท่อยางนะครับ ใส่ ยิ่งตียิ่งเพลินนะครับ เวลาออกหมายนี่เหยื่อ action ออกโดนๆนี่ก็มีโอกาสได้ตัวสูงนะครับ สนใจก็ นี่ครับสั่งซื้อกันได้เลยนะครับกับ action สายน้ำบานนะครับสองขนาดนะครับ สองจุดห้า เซนและ สามจุดห้า เซนครับเดี๋ยวฝากผลงานด้วยนะครับ นะนะลองมาดู action เสร็จแล้วนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ กับเหยื่อสองตัวนี้นะ สนใจไงก็สั่งในตะกร้าได้เลยนะครับ หรือทักเพจเฟซนะครับ หรือมีขายในแอป Shopee Lazada นะครับ สนใจก็สั่งซื้อนะครับ แล้วก็สองตัวนี้นะครับ ซื้อสินค้าสองตัวนะเราแถมกบยางฟรีหนึ่งตัว ก็ยังไงสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ